สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่กับ forfangforyou channel ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับหน้างานใหม่ครับผม สนามบินภูเก็ตครับผม เป็นงานจ็อบเล็กๆครับ ยี่สิบแปด ต้น จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมเลยครับผม ไปครับ สวัสดีครับพี่โอ สวัสดีครับเจมส์
พร้อมยังคะ
ยังไม่พร้อม
พร้อมแล้วยังครับ
อ๋อยังไม่พร้อม
ต่อเข็มเล็กก่อนไหมต่อเข็มเล็กก่อนไหมหมวกหมวก
<laughs> พร้อมแล้ว
อ่ามาเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวจะโดนเตะ
ไม่ผมเออมี
สวัสดีครับพี่การ
หมวกผ้าได้
โอ้ นี่เป็นพี่การครับ พี่ใหญ่ของเรา นี่เป็นการตอกต้นแรก ของเสายี่สิบหก คูณสิบสี่เมตร โดยการยกทุ่ม ยกที่ห้าสิบเซนติเมตร นับโบอยู่ที่สามสิบสี่เซน ลาเทนโบอยู่ที่เก้าเซนติเมตรนะครับผม หน้างานนี้ นี่ก็เริ่มแข็งแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าจะได้โบเขาไหม ไปครับผม อันนี้จะเป็นขั้นตอนของการเช็คโบเขานะครับ เช็คลาเทนโบ
เอาแต่เดี๋ยวไปตั้งหมายผิด
นี่ครับผม
พี่โอเขียนให้หน่อยนะ
เช็คลาเทนโบ ลาเทนโบต้นนี้อยู่ที่หกเซนติเมตรครับ สามช่อง ผ่านครับผม <laughs> ลุยต้นต่อไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กับวันที่สองของการทำงานที่ หน้างานสนามบินภูเก็ตนะครับ วันนี้ เช้าวันนี้มาก็เจอเหตุการณ์เลยครับ เมื่อคืนฝนตกหนักครับผม
Nope.
สภาพหน้างานก็เลยอย่างที่เห็นนะครับ
Oh
น้ำท่วมเลยครับผม ก็เป็นอุปสรรคในการทำงาน ค่อนข้างเยอะครับ น้ำ ก็น้ำก็ท่วมฝนตกลงมาครับเมื่อคืน ก็เดี๋ยวเป็นยังไงไป ติดตามรับชมกันต่อครับ กับวันที่สองครับ สนามบินภูเก็ต ยังไงก็ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ไปครับ น้ำท่วมครับ ลงทีละนิดนะครับ ลงเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้นอกจากรออย่างเดียว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มีปัญหาครับ
มันยอดมาก
ข้างบนเลยครับ ข้างบน นี่ครับ สเก็นรัดหูหมวกหลุดนะครับไม่รู้จะหลุดมายังไงครับ หมวกหลุดออกมา ความสูงสิบสี่เมตรครับอยู่ข้างบนนู้น ต้องแก้ปัญหาก่อนครับผม ตอนนี้เราก็แก้ปัญหาได้แล้วครับผม ก็คือ เอาเข้าได้แล้วครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะตอกลงมาก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูสเลนสเก็นอีกทีหนึ่งครับผมไปครับสเก็นตัวนี้ครับหลุด น็อตคลายออกมาครับ จากรูนี้ครับผม ต้องแก้ไขครับ เพราะว่า ดูว่าเกลียว เกลียวไม่มีครับเกลียวรูดไปหมดแล้ว ต้องเปลี่ยนครับผม นี่ครับปัญหา ที่เกิดเหตุเมื่อกี้ครับผม ตัวสเก็นนี่ครับหลุด หลุดแบบนี้ครับ มันคลายได้ครับ เนื่องจากดูครับ เกลียวมันหมดแล้วครับร่องเกลียวเสียหายแล้ว ต้องทำการเปลี่ยนใหม่ครับผม ก็เป็นประสบการณ์ฝากเพื่อนๆนะครับ ตรวจเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยครับผม ก่อนทำงาน ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ลุยต้นต่อไปครับผม ไปครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกหนักครับ ทำงานต่อไม่ได้แล้ว ต้องมาต่ออีกทีพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้ก็เหลือ เหลือแค่สี่ต้นก็จบแล้วครับผม แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย ต้องกลับบ้านก่อนแล้วครับ มาติดตามต่ออีกพรุ่งนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับก็มาถึงวันที่สามแล้วนะครับวันนี้ เช้าวันนี้ก็อากาศปลอดโปร่งครับครึ้มนิดๆบรรยากาศดีน่าทำงานครับ สวัสดีครับพี่โอ ครับเราก็จะมาเริ่มกันอีก สี่ต้นครับก็จะจบแล้ว สี่ต้นก็เสร็จงานแล้วครับผม ตอนนี้เราก็ผ่านจุดน้ำท่วมมาได้แล้วครับ นี่เราก็จะมาเช็คหมุดก่อนนะครับก่อนทำงาน นี่เครื่องจักรเรา พร้อมทำงานครับวันนี้ นี่ครับเป็นการเช็คโบเขานะครับ ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ได้ได้โอเค นี่ครับผม เช็คขนาดโบเขา ผ่านนะครับผม โบเขาอยู่ที่ขนาด ห้าเซนครับ ตามรายการคำนวณ อยู่ที่ เก้าเซนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็จบลงไปแล้วนะครับกับงานตอกเสาเข็ม พิกัดหน้างาน สนามบินภูเก็ตครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชม ก็เป็นกำลังใจให้ forfangforyou นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมครับสวัสดีครับผม